ดูด่วนบุรีรัมย์พรรษาอยู่หรือไปหลังตอนนี้ทีมได้กองหลังมาเพียบพร้อมจับตาบียูลุ้นคว้ากองกลางคนใหม่จากทีมแชมป์ส่วนเมืองทองพิชาทิสตองโดยังไงกันมาคุยกันในคลิปนี้สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มครับคุณผู้ชมเรื่องราวของการโยกย้ายทีมของนักเตะไทยในศึกฟุตบอลไทยลีกบอกเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีการย้ายทีมกันเยอะแยะมากมายนะครับทั้งทีมใหญ่ทีมเล็กไปเริ่มกันที่ทีมที่โอ้โหมีข่าวเรื่องของการเสริมทัพเข้ามาตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะครับแล้วก็มีข่าวออกไปตามที่รายงานไปนะครับได้สองเซนเตอร์ฮาล์ฟดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมทัพชินภัทรลีออที่บุรีรัมย์ซื้อขาดจาก บี จี ไปเลยและก็อีกหนึ่งคนคือเอเลียสดอเลาะที่ทุ่มมากกว่าทีมอื่นก็ได้เอเลียสดอเลาะกลับมาจากค้าแข้งกับทีมบาหลีโหถือว่าสองคนนี้เข้ามาเกมรับของบุรีรัมย์ก็น่าจะปึกขึ้นนะครับและมาประสานงานกับนักเตะต่างชาติอย่างดูเกาที่เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียแล้วก็มีอ่ะโคมายองซอกอีกไหนจะเสริมเข้ามาอีกอ่ะโอ้เรียกได้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับเรื่องของกองหลังและก็ล่าสุดครับคุณผู้ชมบุรีรัมย์ลุ้นน่าจะได้กองหลังดีกรีทีมชาติไทยเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือเฉลิมศักดิ์อักขีครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจคือเฉลิมศักดิ์เนี่ยเขาไม่ได้ไปต่อกับการท่าเรือนะครับเขาก็โพสต์อำลาปรากฏว่ามีพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็เจอกันอ่าประมาณนี้แบบเออดูแล้วเนี่ยเหมือนเฉลิมศักดิ์จะไปบุรีรัมย์อ่ะและเฉลิมศักดิ์ก็ตอบพี่อุ้มว่าฝากเนื้อฝากตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าพลาดแล้วเวลาพี่อุ้มเขาไปคอมเมนต์ใครแบบนี้ยินดีต้อนรับแล้วเจอกันเลยแบบนี้มักจะมาตลอดโอ้โหถ้าเกิดได้เฉลิมศักดิ์อักขีไปอีกคนเนี่ยบุรีรัมย์ตอนนี้คือรวมกองหลังทีมชาติไทยชุดใหญ่นะโจนาธานเข็มดีเนี่ยเอาไหมโอ้โหคือเอาแต่ก็ถือว่าน่าสนใจบุรีรัมย์เวปีหน้าเขาอาจจะให้โอกาสกองหลังคนไทยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ แน่นอน ชินภัทรกับเอเลียสเนี่ยมาแน่เฉลิมศักดิ์ผมก็คิดว่าไม่น่าพลาดคุณผู้ชมพูดมาแบบนี้แล้ว พอได้มาเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีคนออกไหมเพราะโห ได้มาสามคนสมมุติได้มาสามคนเน้นๆเนี่ย อ่ะผมว่ากองหลังต่างชาติมีออก พวกที่ใช้งานไม่ค่อยได้อย่างยาโลเคอร์ติสกูนเนี่ยมีโอกาส ส่วนกองหลังไทยเนี่ย ชื่อของพี่โย่งพรรษาเหมวิบูลย์ตอนนี้อยู่ในกระแสข่าวนะครับว่ามีสองทีมให้ความสนใจ คือการท่าเรือแล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี คือไม่แปลกใจที่พี่โย่งมีข่าวจะ ย้ายทีมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดูบุรีรัมย์เสริมมาสิแล้ว ช่วงหลังพี่โย่งพรรษาโอกาสลงสนามในการเป็นตัวจริงก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวแน่นอนครับอายุเยอะก็จริงแต่ก็ยังอยากเล่น ด้วยการเป็นตัวจริงอยู่การหาทีมใหม่เนี่ยน่าจะเป็นทางออก แต่ดูเหมือนว่าเอาจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีโอกาสที่พี่โย่งพรรษาอาจจะอยู่กับบุรีรัมย์ต่อก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า สัญญาของพรรษาเนี่ยเหลืออีกหนึ่งฤดูกาล รวมไปถึงเขามีธุรกิจที่บุรีรัมย์เยอะแยะ รวมไปถึง เหมือนว่าพี่โย่งพรรษาก็อยากจะสู้ต่อในทีมบุรีรัมย์นะ คืออย่างที่บอกว่า คือย้ายเนี่ยมันก็มีโอกาสแต่ผมก็คิดว่าเขาก็อยากสู้ต่อไม่ต้องปรับตัวเล็กอย่างแม้ว่าจะเสริมเข้ามาใหม่เยอะแต่ถ้าเกิดพี่โย่งเขาซ้อมได้ดีทำผลงานได้ดีมันก็มีโอกาสเบียดแย่งตำแหน่งอยู่แล้วนะและเขาไม่ต้องปรับตัวด้วย ก็รอติดตามนะสำหรับพรรษาเหมวิบูลย์โอกาสเนี่ยออก ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาพี่โย่งอยากจะอยู่กับบุรีรัมย์ต่ออยากจะอยู่สู้ต่อ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ถ้าอยากสู้ต่อนะจริงๆก็น่าเก็บไว้นะให้มีการแข่งขันในทีมสูงยิ่งมีเยอะยิ่งดีเพราะบุรีรัมย์เขามีโปรแกรมเตะเยอะไงคุณผู้ชมอ่ะแล้วแฟนบุรีรัมย์อ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยอยากให้พรรษาอยู่ต่อหรือปล่อยให้เขาไปหาความท้าทายใหม่คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยโอ้โหแต่ที่แน่เนี่ยบุรีรัมย์ขยับเสริมทัพล็อตแรกนี่นักเตะไทยล้วนเลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยให้จับตาดูครับนักเตะต่างชาติคนใหม่โตลุกโตรับ มาเต็มคาราเบลดีกรีและโปรไฟล์เนี่ยโหดกว่าเดิมแน่นอนเพื่อที่จะมาลุยฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับแต่ก่อนจะไป เรื่องเสริมทัพเนี่ยบุรีรัมย์ก็ต้องมีโปรแกรมแข่งอยู่นะเตะพุธเสาร์พุธเสาร์ตลอดเลยนะทั้ง เอฟ เอ คัพ ลีกคัพชิงแชมป์สโมสรอาเซียนแล้วก็อีกหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ สามรายการสี่รายการเนี่ยนะ เออก็ติดตามแล้วกันสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มาอัปเดตกัน จากนั้นไปอัปเดต True Bangkok United กันหน่อย Bangkok เนี่ย โอ้โห มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ โดยเฉพาะนักเตะไทยนะครับ ปล่อยออกเยอะมาก พีรพัฒน์โนชชัยยา ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร มาเนลทอมเบีย แล้วก็อีกหลายคนเลยนะครับ ส่วนต่างชาติเนี่ยมามุดก็ออกไป แต่พวกอัลกาซานีปาตาม่าเนี่ยต่อสัญญาไปแล้ว คือแบงคอกเวใหม่ของเขาเนี่ยคือจะใช้นักเตะไทยที่เป็นวัยรุ่นเยอะมากขึ้น ลดเงินเดือนแต่จะเอานักเตะวัยรุ่นที่แบบต้องการพิสูจน์ตัวเองได้ลงสนาม แล้วบวกกับพอลดเรื่องของเงินเดือนอ่างบประมาณของนักเตะไทยเนี่ยที่ปกติแบงคอกจ่ายแพงมากให้กับนักบอลไทยแต่ละคนค่าเหนื่อยสูงมากนะพอลดตรงนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอางบประมาณเนี่ยไปเอาต่างชาติที่คุณภาพดีกว่าเดิมมาเสริม อันนี้เป็นแนวทางใหม่ของ True Bangkok อย่างที่ผมรายงานไป แต่ผมได้รับรายงานมาให้จับตาดูนะครับ ก่อนหน้านี้แบงคอกมีข่าวกับพิชาอุทาใช่ไหมคือแบงคอกเขาปล่อยกองกลางในเซตเนี่ยออกไป สองสาม คนไงมันต้องมีเสริมมาช่วยทิติพันธ์ช่วยปกเกล้าใช่ไหมก่อนหน้านี้แบงคอกกับพิชาอุทาเนี่ยตอนแรกคนก็คาดว่าถ้าพิชาออกจากเมืองทองเนี่ยจะไปแบงคอกหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าผมไปถามมาเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าพิชาไม่ใช่สเปคของแบงคอกและทั้งค่าเหนื่อยทั้งเรื่องของอายุที่เยอะขึ้น ก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกัน แต่ผมได้รับรายงานมาว่าตอนนี้แบงคอกลุ้นนะ อันนี้เป็นการเป็นการได้รับรายงานแต่ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ให้แฟนแบงคอกฟังข่าวนี้ไว้แบงคอกมีโอกาสกำลังจะได้กองกลางไทยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพ ซึ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็นตัวหลักของบุรีรัมย์ถ้าลองไปดูจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่ สามสี่ คนที่ไม่ค่อยได้ลงสนามนะก็จะมีลีออนเจมส์มีรัตนากรมีเสกสรรอ่ะเขาบอกมาว่าน่าจะได้กองกลางวัยรุ่นจากบุรีรัมย์มาเสริมอ่ะหนึ่งคน ถ้าดูแบบนี้เนี่ยอ่ะผมว่ารัตนากรเนี่ยน่าจะตัดไปได้เลย เพราะว่าเขาเป็นแบบ อะคาเดมี่ของบุรีรัมย์และบุรีรัมย์ไม่ค่อยปล่อยนักเตะแบบนี้ เช่นเดียวกับเสกสรรลาตี แต่สำหรับลีออนเจมส์เนี่ยไม่ใช่ เพราะเขาดึงมาจากทีมอื่น และลีออนเจมส์เนี่ยโอกาสลงสนามก็มีไม่เยอะ ใช่ไหมล่ะ แทบไม่ได้ลงเลยในทีมชุดใหญ่ของทูอ่าของบุรีรัมย์แล้วบวกกับข่าวว่าแบงคอกกำลังจะลุ้นได้กองกลางคนใหม่เป็นวัยรุ่นมาจากบุรีรัมย์ผมก็คิดว่าโอกาสที่จะได้ลีออนเจมส์ ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ อันนี้จากการคาดการณ์ของผม เพราะข้อมูลที่ผมได้รับรายงานมาคือ บุรีรัมย์อาแบงคอกน่าจะได้กองกลางจากบุรีรัมย์หนึ่งคน ก็รอติดตาม แล้วถามว่าเอาเอาถ้าดูแบบ ลองคาดการณ์ถ้าลีออนเจมมาแบงคอกเอ้ยผมว่าโอกาสลงสนามน่าจะมีมากขึ้น และเข้ากับสเปคใหม่ของแบงคอกที่จะดึงตัวไทยจะเป็นนักเตะวัยรุ่น มีความกระหายที่อยากจะลงสนาม แล้วผมว่าลีออนเจมกับแบงคอก น่าจะมีโอกาสละกัน แต่ทั้งนี้นั้นยังไม่ confirm นะครับ เพราะผมไม่ได้รับรายชื่อมาว่าเป็นใคร แต่เนี่ยมาลองคาดการณ์มาคาดเดา ก็รอติดตามแล้วกันโอ้โหถ้าแบงคอกได้ลีออนเจมจริงเป็นไงคุณผู้ชม น่าสนใจไหม เพราะลีออนเจมพูดตามตรงอยู่กับบุรีรัมย์ โอกาสก็น่าจะไม่ได้ลงสนามเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเพราะบุรีรัมย์โอ้โหมีทั้งธีราทร ไหนยาเขาสิทธิ์พิธิวัฒน์อีกอะ เออนะครับเดี๋ยวก็รอลุ้นแล้วกันนะ ยังไม่ชัวร์นะ แต่เอาเป็นข่าวลือที่มาฝากกันแล้วกัน ได้รับรายงานมาประมาณนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกัน จากนั้นปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเมืองทองหน่อย เมืองทองเนี่ยหลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะ ทิสตองโดกับพิชาอุทายังไง เอาในเคสของพิชาอุทาก่อน พิชาอุทาเนี่ยสัญญาหมดในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาทางฝั่งพี่เป้ แล้วก็ทางบอร์ดเมืองทองก็พยายามพูดคุยกับพิชาถึงเรื่องสัญญาใหม่ แต่ยังไม่ลงตัวคุณผู้ชม ผมว่าหลังจากจบ โปรแกรม เอฟ เอ คัพรอบรองหรือถ้าเข้ารอบชิงได้เนี่ยคงน่าจะได้รู้นะ สำหรับส่วนตัวผมเท่าได้ยินมาเนี่ยโอกาสคือ ห้าสิบ ห้าสิบอะคือถ้าพิชาจะออกจากเมืองทองเนี่ย ตอนนี้พิชาไม่ใช่สเปคของทีมใหญ่ๆแล้ว ถ้าจะออกจากเมืองทองเนี่ยผมว่าทีมที่มีโอกาสได้ก็จะเป็นพวกลำพูนอุทัยในมองผมนะเขาอาจจะเลือกกลับไป ลำพูนไปอยู่ใกล้บ้านที่เชียงใหม่ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิด บรรลุ ข้อตกลงกันคุยกันใหม่แล้วสัญญามันลงตัว ก็มีโอกาสที่เห็นได้อยู่กับเมืองทองต่อเรื่องของพิชายังยังต้องรอลุ้นว่ะรอหลังจบ เอฟ เอ คัพรอบชิงอ่ะ ซึ่ง ช่วงที่ผ่านมาก็พยายามพูดคุยแต่แค่มันยังไม่ลงตัวนะครับแฟนบอลก็รอลุ้นแล้วกันส่วนทิสตองโดเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทิสตองโดไม่อยู่ในแผนการทำทีมละทิสตองโดสัญญายังเหลืออีกหนึ่งปีนะคือเขาเซ็นกับเมืองทองเนี่ย สามปี แล้วเขาเล่นผ่านไปสองปี แล้วปีนี้เนี่ยช่วง ช่วงท้ายฤดูกาลไม่มีชื่อไม่ได้เล่นเลยก็พูดง่ายๆว่าทิสตองโดก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมฤดูกาลหน้า แต่ตอนนี้รอดูว่าจะไปทีมไหนครับคุณผู้ชมไปทีมไหนอันเนี้ยน่าสนใจ เออส่วนเมืองทองเนี่ยกำลังมองหาแบ็คคนใหม่แหละ เออนะครับก็น่าเสียดายนะที่ตองโดจริงๆก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่ทุ่มเทนะ แต่เมืองทองก็ดูเหมือนว่าอยากจะหาช้อยใหม่ ส่วนทิสตองโดผมว่าเขาสามารถเล่นกับทีมใหญ่ในไทยลีกได้นะ อ่ะแต่ถ้าถามว่าเล่นใหญ่ทีมไหนได้เนี่ย เอาบุรีรัมย์ตัดไปเลยเขามีดีออนคูมีนฤบดินทร์ท่าเรือเขามีสุพนันแล้วแบงคอกเขามีนิติพงษ์เสลานนท์แล้ว จักรพันธ์ไพสุวรรณก็เล่นได้ บี จี อะเหมาะ แต่ ช่วงที่ผ่านมาเห็นว่ามีข่าว บี จี ก็สนใจแต่เจรจาเรื่องของค่าเหนื่อยยังไม่ลงตัวประมาณนี้นะแต่ไม่รู้ว่า บี จี จะเจรจาอีกหรือเปล่าซึ่งถ้าทิสตองโดเอ้ยผมว่ากับ บี จี ก็เหมาะนะเป็น choice ที่ดีแล้วได้ฟอร์นาซารี่ไปเนี่ยเอาทิสตองโดไปเปิดบอลเนี่ย เออก็ติดตามนะครับอืมทิสตองโดอ่ะไปแน่ผมว่าไม่อยู่แต่พิชาเนี่ยยังห้าสิบ ห้าสิบอัปเดตประมาณนี้เรื่องของเมืองทองนะครับอ่ะ เป็นไงกันบ้างแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายที่เรื่องราวของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับโอ้โหนี่คือดาวฟุตเตะฟุตซอลไทยระดับโลกนะครับล่าสุดเนี่ยพาจิมบี้กาตาเฮน่านะครับเอาชนะจุดโทษสปอร์ติ้งพีทีคว้าอันดับสามยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลนี้นะครับ มูฮัมหมัดเนี่ยกลายเป็นนักเตะ ฟุตซอลไทยคนแรกนะที่ได้ลงเล่นในรายการยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกแถมทำผลงานได้ดีนะครับเป็นส่วนสำคัญเลยที่พาทีมเนี่ยเอาชนะ สปอร์ติ้งฟุตซอลโอ้โหคว้าอันดับสาม ถือว่ามาได้ไกลแล้วเดี๋ยวรอปีหน้าอาจจะได้ถึงแชมป์ก็ได้ครับมูฮัมหมัดยิ่งโตยิ่งเก่งยิ่งแข็งแกร่งครับการไปลีกสเปนเนี่ยมันช่วยยกระดับฝีเท้าเขาได้ดีจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้จัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ